เบียดกาโมาเกินเกนเกนเกินกางมเลยสวยน่างช่วงนี้อาหารขึ้นีบาสบายดีสองตัวต,วตวจันเนาะชิดมีพัดพามาเลาะแถวทาดหลวงทุกคนท่ดหลวงเออข้างทาดหลวงท่าน่านนี้ตัวโตเคยมาเทิแล้วเนาะนี่เป็นอีพีสองเบิรงตัวจักต่อดเต็มห้านเลยตอนนี้สิบสอมงสวย อันข้าวเปียกซื้อดังอันข้าวเปียกกลางหมูโบได้เอาลกล้องอาอย่างมาพร้อมกล้องมาจะถ่ายโบได้อีมีปัญหากล้อง,งมีปัญหาจหน่อไหมไม่เหรออันนี้คอมเมนอันนี้ก็ไม่ข้าวเปียกเขากันเลยข้าวเปียกหมูเปีนนกเปเยกยห,มยหมูต้มไหมจะไปเบิ้งทางนี้่จะน้อยสร้างละยวสร้างไปกินอยู่บ้านเนาะเพราะว่ามีอย่างนั้นมีอย่างหลายคนเนะาะไากินกุ้งตูนเด้อคือบอก อันนี้จะเพื่อนจะขายยอขายยอจืดเอาใช่ไหมยอจืดรุ่นแล้วก็ปลาเพ็ดเป็มกับปลาเปียกเป็มกับาเปียกเต็มกับหมูแลเป็ดกากกางหมูนี่นี่นี่หมูฮานี้อาการว่ากินรอบแล้วนี่ปุ๊บคุเบิรงเป็นแสนทุกคนนี่ให้เนคนให้เบิรงเป็ดแต่แทบปลาเปียกเช่นไงเลยนเลือกแต่หมู โดยเอาใส่ถงเนียจังก็หล um> ังจังก็หันีเบงกระเซบ่อข้าวขมูต้มข้าวขามูห้องเข้าขมูห้อมกองนึ่งกินนี่วิกินมีบนางบะบนางเต็มที่บ่างบ้างเดี๋ยวบาก็กินนี่เลยเดีกินนี่เลยวย่าน่บ่างมากินนี่เนาะเอาข้าวขามูแน่หึ่ข้าวเปียกหนึ่งอืกินีทนเลยโดยกินนีนเลย เออค่ one, ่กอเาเปกอนี้เนาะนี่เอาทิชจอกนี่เอาทิชจอกแนี้อยถ้วยกลางถ้วยใหญ่เขาเอาถ้วยกลางเนอะกลมีหมูต้มนล้เนาะทำเกยวอับั้ยวยให้กลางมาสอง่ไหนหยเกียว้วยกลางเท่าไหร่อันนี้สิบห้ากลางสิบห้าแมนโอ้โหเดบักหลายิมมดไเนาะหมดไ่เนาะแมนแล้วบีล ของข้าวแนิกอยังมนน่ด้เขาเอาตีจกแบบนี้ได้เาเเขาเอาตีจกแบบเลยเอน่ากินเเียกกลางมูคาดหลวง่านเล็บทานดังตัวมะกินชุดแล้วนี้อแทกแหงเอออของข้าววันโอ้เยเยอีกไออีกขอเด็กน้อยอีนึง

หาก,ก็กินข้าวมาย่านเต็มบดุดเต็มเลยแขกเต็มห้านแขกเต็มห้านว่าเราทุกสองมงสวยเนะยาะเนี่ยนี่ราคาทีครับแรงแรงจากปัจจุบันสินค้าในราคาเพิ่มขึ้นสุดน,น้อยเลยเพิ่มขึ้นราคาหน่อยนึงเนาะเพราะทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นแนละ้วเนี่ย เมืดจัะหน่อยเด้ออันนี้มาล,ละมาละเนเปียกโตโตอันนี้มันอ้วนเดี๋ยววันหน้ากินข้าวหนูอ้วนกันเนาะเบิ่งหมกเป็ดเพื่นให้แบบชีเลยได้เดี๋ยว,วนเขาแบบจะเปิดแฟตก่อนเนาะอืมเปิดแฟตก่อนีเองากัเลิกผงเฮียนพามากินขเปียกเดี๋ยวจะกินข้าวข่ามูดข้อที่กินข้าวข่ามูดขเปียกว่ะโอเค ทีเด็เเกกกดมาเพิ่มนมาเพิกากหมูเนีอยมาูนนี้อันนี้นานมา 15, ช่วงบนถวยถึง15,000ช่วนี้อาหารขึ้นอี่อย่างกขรขเพนมเนาะมันขึ้นทุกอย่างขึ้นบดขึ้นราคาหน่อยนึงเนาะสองสามพันกิบอะไรแต่แซ่บนี่15,000เนี่15,000ประมาณนั้นสามี2ซี0บาท4 0บาทราบาแพงเนาะขึ้นไปยัง 2, 3, ได้ เลือดออกอากาศมึงแนบ่มด้ครั้งคั้กินนดูห้านี่เมื่อใส่ใจพออั้น้าวาเอาเมื่อบ้านต้องได้เื้อเอาเพ็ดนะอันนี้เป็นห่านแบบนี่เป็นเพจประมาทคนไทยนะนี่แนบปะ เพิ่มอห้อง,ๆๆอง,องนะครับผจัดจับใส่แเป็นต้งใส่น้ำตาลนิดนึงตอนเลือดครตอนเลือดสามสี่ตอนพอนนดี <c ười> แต่เส้นอร่อยน้ำตาลไม่กี่ ง่ายหนันักกินมืดโคตรใช้มันสรวนด Ừ. Ừ. tô này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì hết Để không bỏ lỡ những video hấp ตลอดคุณหัวแรงปวดเศอ้าจำแรงเง คือโต๊ะเรับไปราคาแบบดื่มดื่มขั้นตกันเลอร่ยจิงโม่เหมือนกิ่นันะมันกได้น โกหกชื่อใหม่เปิดอกมาได้ไม่รู่เป็นยังงแบดเปลบอกัวนะไรแบบแบดคือว่าสั่ i'm